วันนี้สวัสดีครับข้าวปุ้นข้าวปั้น Channel ค่ะ Channel ครับอร่อยไหมคะวันนี้กินข้าวกับอะไรคะ
ปลาทูเหมือนเดิมค่ะ
เมนูเดิมนะคะก็กินอย่างอร่อยอันนี้เป็นช่วงเริ่มต้นของการกินยังไม่ยังไม่ซนเท่าไหร่ค่ะเดี๋ยวป้าปุ้ยจะไปดูปลาหลึกขอกกันเด้
ค่ะมาแล้ว
ป้าปุ้ยจะไปดูปลากันนะ
ค่ะ
ไปค่ะไปดูปลากันนะคะ คือจะเอาปลาขึ้นจากบ่อนะคะเพราะว่า เพราะว่าบ่อมันจะแห้งค่ะแล้วก็ก็เลยทำสระ ปลาเอาไว้รอแล้วค่ะ ข้าวปุ้นข้าวปั้นวันนี้ขอนำเสนอ คุณพ่อข้าวปุ้นข้าวปั้นกับคุณย่าข้าวปุ้นข้าวปั้นนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปบ่อนี้นะคะบ่อดำๆบ่อนี้นะคะบ่อดำๆบ่อนี้นะ แล้วเราก็จะ จ้าอันนี้คือจะเอาขึ้นไปไว้ตรงโน้นใช่ไหม
ปุ่นไม่หอนหัวอาหารมัน มาลงไปพุ่น
มันก็ลมจะมี
ลงใส่แม่ลงมายังบ่ลงมันแน่นมันละนี่
ก็จะตัวตัวไหน <laughs> จะตัวหนังมันก็จะล้มนะ
พูดอะ
โอ้ยลมยังซ้ำนั่นนึงนี่นี่แม่ย่างมันยังบ่ลมนี่ โอ้ยเจ้าของงานท่านยังสิลมคัก
น้ำเขาห้อยตีนไปด้วย
ของข้าจริงมันก็อ๋อคือเก่ามันน่ะล้านสิเป็นหยังมันแม่นปลาคอไงปานนั้นมันบ่หมุนดอกปลาตะเพียนน่ะ นี่ต้นโง่แบบว่าโง่มาเก็บกินหมดแล้ว
มันเลิกอยู่ได้เนี่ย ไม่มีหรอกผมเมื่อเช้าผมว่าเจียวนี่อะไร
แล้ว ตัวขนาดไหนล่ะ
ทำปกมือไป
เฮ้ยตัวบอ
พูด
มาแม่ เจ้าดึงไปอีกของเจ้ามันยาวโพด ไปจอมเขาอีก
โอ้ยอยู่หอ
เอาของผมมันอันนั้นนี่เนาะ
อุ้ย
นั่นเห็นบ่มันเข่าเราเห็นบ่น่ะ
ตัวใหญ่แล้วตัวล่ะ อุ้ยเดี๋ยวเราต้องใส่
มันเรียนหลอดขาแม่มาตั้งสี่นาที
โอ้น้ำเลิกอยู่
โอ๊ย ของยังจ้ะ ยังของจ้ะโอ้บ่เคลียร์พื้นที่ก่อนเว้ย
แม่เอาขึ้นแม่
โอ
มา
เอาท่านนี้ก็เอาแค่ท่านก็ไปปล่อยซะก่อนเขาเอาขึ้น
้
โอ้เปียกเปียก
มาอีก เอาตุ่มเอา ไม่เอาปลานิ่นบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ หมดแล้วเนาะ
บ่ เอาตุ่มเอาไปแม่ที่ถ่ายอยู่นี่ เอาอาหารไปโลด อาหารมันหลายผลไปสิเนาะยังมันหลายเด้อในอันนั้น
อ้าวแล้วมันแล้วมันเปลี่ยนขึ้นน้ำใหม่มัน มันไม่ตายเหรอ
บ่เฮาพักไว้หลายมื้อแล้วน้ำไอ้ใจเฮ็ดไว้
อ๋อ
ป้อน กัน พอจะมาเอามาป่ามาพักแล้วปุ้ย
อืม
คนเดี๋ยวจ้าถึงว่าอย่างเงี้ยแม่มาคนมากวด
มันสิลงมันเลิกอยู่เด้อเนี่ย
ลงมา มากวนถ้ามันวิ่งตามมันวิ่งวิ่ง
ปลามันวินวิน ปลามันเวียนหัวด้วย โอ้ทำไมผักบุ้งมันมันเกิดเร็วจัง
โอ้มือมาก่อน มีหวกด้วย
อ้าวมีอาหารปลาด้วย
มีหวกด้วยหวกกบเปล่าวะ
หวกข้างๆบอกว่าหวก อะไรอะ
หวก
หวกนี่บอกแม่น ข้างๆบอก
อืม
ถ้าข้างๆมันจะอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
ไม่ใช่มันจะสีดำๆ
อ้าวเหรอถ้างั้นก็กบเหรอ
ไม่กบก็เขียด
อืม ไปไหนแล้ววะ
หาย
เอาไว้ทำบ่อปลาให้ข้าวปุ้นข้าวปั้นมาดู อีกรอบหนึ่งนะ
ไม่เอากระมังไปเลย
ใส่น้ำไหม ยังบ่ครบจ้ะ ปล่อยไปนี่กะห้าร้อยโตเด้อค่ะ ห้าร้อยโตจักสิได้จักโต
หอยเสรี
เอาเอาไว้นี่นี่ละ
อ๋อเอามันขึ้นเจ้าคนตีเหยียบ
บ้าหอยเชอรี่อันใหญ่จัง
เอามันจะน่าได้หัน
นะคะ
นั่นหลักๆว่าลงมาบนตึก
ต้องขึ้นทั้ง
เขาสอนกลับไปก็มาสิไปยังจ้าสัน
มันต้องขึ้นทั้งนี่แม่
เออต้องมันเห็นสีสันเอา
ลม
เอาต้องมันต้องสัน นี่สอนอ้อมมันสันสัน แต่ละทั้งใดเล็กไป
พี่ปุ้ยไลฟ์สดเหรอ
ไม่ถ่ายวิดีโอ
ฮะ
ถ่ายวิดีโอไม่ตัดต่อ
ฮะ
มันตึงๆ ว่าแล้วคงไปเลยผุนไปแม่สิยืนอยู่นี่ ยืนมันเข้าเนี่ย
แม่ฉลาด
โอ้
ไป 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 ว่องเขาว่าไอ้เด็กตัว เขาจะได้ปลาหุ่นให้ว่ามันเต้นดงๆอยู่หุ่นน่ะแต่มันมีไม้กออยู่นี่ตัวนี้มันไปว่าอะไรตัวไม้กอไม้เลยนี่ นี่มันกอเจ้าลอย
นำเลิกอยู่ เดี๋ยวไว้จักหน่อยก็ดี ทำมันเลิกอยู่
โอ้ ข้ากอ
โอ้
บ่ต้องเลี้ยวไปดอกบ่เลี้ยวไปเลยดีแล้วไปยัง
โอ้ได้เยอะเลย
เพราะว่า
เดี๋ยวไปเอากะละมัง
ไปเป็นไป
เอาปากกาคือไปได้ยังจับกอตัวมันของที่นี่ออกนี่
เดี๋ยวไปเอากะละมังก่อนนะคะ
นี่ใหม่ โอ้บอกหอยเสลีแล้วคุณ
อุ้ยมีปูด้วย
หลายอยู่
อืม ปลาไอ้ปลาอะไรขาวๆเนี่ย
นี่
เนี่ย
ปลาตะเพียน
อ๋อ ปลาตะเพียน ไม่ใช่ปลานิลเหรอ
อันนี้ตัวนึงตัวปุ้ย
ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนมัน
อุ้ยอุ้ย อุ้ยหนีไปแล้ว
ปลาตะเพียนมัน
นั่นอีปูสิกินมันน่ะ
ปลาตะเพียนมันอันนี้แม่บอกอ๋อแม่นบอก
อีปูพ่อไปดองสิจ้า
มันก้างเยอะไม่ใช่เหรอ
บ่เหลียวดอก
อีปูพ่อไปดองที่ไหนมาหุ้งตี
มันเลี้ยงไว้คักๆเด้นี่ พูดอะตั้งหลายเนาะ
เอาไอ้ปูออกมาแล้วซิดใส่แต่แม่อีกระปูอีกระปูมากันปูมึงพุ่นกบก็มีเอา
ก็มีกบด้วย นี่ไงปูอีกตัวหนึ่ง
น้ำคือบ่ใส่จักหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ปุ้ยก็ไปปล่อยเลย
เอา
นี่หอดแม่งตัดเตา
เอากิ่งเอากิ่งนี้ออกไหม
เอาออก
ยังไง
ไปเลยปุ้ยไปเทเลยบอกว่าเป็นยังดอกซ้ำนั่นนึงไปเอาไปมันสิตาย
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ จะหกระหว่างทางหรือเปล่า
ห่างไปที่กลางทางเด้อ
นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะเอาปลาไปเท เราช่วยชีวิตปลาค่ะช่วยชีวิตปลาค่ะ ใจเย็นนะคะปลาค่ะ อืม อืมออกไป ไปแล้วจ้า หมดทุกตัวแล้วค่ะ อืม ได้ที่อยู่แห่งใหม่น้ำใสๆแล้วค่ะ อืมมีทั้งกบ มีทั้งปลา ไปเอาอีกรอบหนึ่งนะคะ มาแล้วค่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป คุณย่าข้าวปุ้นข้าวปั้นคุณพ่อข้าวปุ้นข้าวปั้น จับปลาไปปล่อยนะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ่า
subscribe ให้ด้วยสวัสดีค่ะ
ปวดอันนั้นก็ได้ ตัดแต่ตะขอกตะไคร้ไปเอาไปเทบันนี่